โลข้น 777 วันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์กันไว้นิดนึงว่าอยากให้ไปจังหวัดไหนแต่ตอนนี้เอาแต่ใจก่อนอยากทำมานานมากแล้วกับทริปนี้คือมันใกล้มากๆกับกรุงเทพเว้ยข้างๆกรุงเทพเนี่ยเลยบางนาไปหน่อยนี่แม่งก็ต่างจังหวัดแล้วนะกับจังหวัดที่เรียกว่าสมุทรปราการแล้วก็ต่อกันอีกกับสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงคราม3จังหวัดเนี่ยเขาติดกันแล้วมันติดทะเลด้วยคือเอาจริงมันใกล้กรุงเทพมากๆเลยนะแต่เราไม่เคยไปลงลึกสักทีว่าแบบ3จังหวัดเนี้ยมันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราจะลองก่อนกับจังหวัดแรกสมุทรปราการอ่ะเด็กถิ่นเก่าว่าไงมั่งมันมีอะไรดีมั่ง
ก็ถ้าให้พูดถึงสมุทรปราการเนี่ยจะเรียกว่าบ้านเกิดก็ได้นะ
เฮ้ย hometown
แต่ไม่ได้เกิดหรอก เกิดใกล้ๆคืองี้สมุทรปราการเนี่ยจริงๆไม่อยากเรียกต่างจังหวัดเลยคือความเจริญแล้วก็ความยอดฮิตอ่ะมันแทบจะแบบเหมือนกรุงเทพมากๆนะถ้าเป็นเรื่องของกินเนี่ยหายห่วงเพียบแต่ผมอ่ะสรุปคร่าวๆมาให้จากการที่ไปสำรวจจากเพื่อนๆในถิ่นมาว่าถ้าจะมาสมุทรปราการเนี่ยควรมุ่งไปทางไหนดีซึ่งข้อสรุปที่ได้สั้นๆเลยนะไปทางก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเขามีร้านเด็ดอยู่เยอะแล้วก็หลากหลายประเภท
อ่ะชาวสมุทรปราการเตรียมตัวไว้ให้ดีเราจะมากันในธีมการเล่นเส้นกันอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดูไปกับร้านแรกเลย Welcome to สมุทรปราการไงพลังไหม
เอาเมื่อกี้เปิดแล้วเหรอ
ใช่
มึงทำรายการท่องเที่ยวเหรอ
<laughs> เราจะเก็บทริปสมุทรให้หมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ววันนี้มันมีไอเดียหนึ่งคือลองคิดว่าถ้าสมุทรปราการเนี่ย มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวดังๆอยู่เยอะเส้นจากร้านในเก๋าที่เป็นบะหมี่เส้นสดนะครับผมบะหมี่เขาทำเองลูกชิ้นสำโรงอันนี้ดังมากเจ้าเก่าแก่
อ่า อ่า
แล้วก็อีกอันนึงก็คือตำนานแห่งเนื้อเขาบอกว่าแบบโอ้โหดังออกหลายรายการมากเปิดคอร์สด้วย
อ่า
กับร้านในหมี
ทุกร้านดังอยู่แล้วเราเอาของดังมารวมให้ดังเข้าไปอีก
มาจัดเป็นสไตล์แคมปิ้งแล้วลองดูมากับทริปสมุทรปราการโลโก้สมุทรปราการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับบาย
เป็นร้าน บะหมี่
นี่ร้านบะหมี่เหรอ
ใช่เป็นร้านที่เขาทำเส้นเอง
ไม่เดี๋ยวมันดูแบบมาทำอะไรสีเทาๆอ่ะ เฮ้ยเนี่ยต้องมีไม้แทงบอลก็โต๊ะมา
เฮ้ยเคเป็นไงล่ะโอ้ยเค เชี่ยนี่เถื่อนทราเวล
ส่วนผสมของบะหมี่มีไข่ไก่นะครับน้ำโซเดียมมีแป้งหมี่นะครับแป้งสาลี่ เริ่มใส่ไข่ไปนะครับ แล้วก็น้ำโซเดียมนะครับ คลุกแล้วให้เป็นก้อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำวิธีต่อไปครับ
ร้านนี้คือร้านแรกที่เป็นการเปิดทริปของเรา กับร้านที่เขาทำนี่ครับบะหมี่ไข่แบบทำเอง ตัววันนี้ที่เราสั่งมาก็จะมีเป็นหน้ารวมที่เขาบอกว่าแนะนำว่ามันจะต้องกินพี่จ๋ายเขาแนะนำว่าต้องหน้ารวมครับ ซึ่งหน้ารวมนี่คือแบบมีเส้นละหนึ่งมีหมูแดงแล้วก็มีน่องไก่
น่องไก่ตุ๋นน่ะมันมาอยู่กับบะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูแดงเนี่ยแบบหนึ่งชามนี่จุกเลยนะรู้เลยนะว่าไม่ต้องเบิ้ลให้เยอะมากแล้วเจอจบที่น่องไก่
ดูดิว่าแบบไปดูไปเห็นมาปุ๊บแล้วกินแล้วมันรู้สึกไงวะ
อันนี้ใช่ที่เรายืนจ้องจ้องจดจดกันที่พื้นที่ลับแลเมื่อกี้หรือเปล่าใช่ไหม
ที่เราไปล่อซื้อเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าด้วยเพราะว่าด้วยความที่เราอะไป อยู่ที่ต้นน้ำมาการทำกรรมวิธีแล้วก็ไปเห็นตอนมันเสร็จสำเร็จรูปอะแล้วก็มากินอะก็เหมือนมันช่วยให้พอเราอย่างว่าเรารู้แก่ใจว่าเห็นมากับตาว่าเขาทำเองทำสดๆไม่รู้นะมันเป็นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าที่มันช่วยให้ความรู้สึกว่ามันอร่อยนะมันบะหมี่มัน ก็คือบะหมี่ป่าวะ
บะหมี่ถ้ามันแบบดีอ่ะสมมติว่ามีตัวบะหมี่มันดีนะมึงจะเอาอะไรมาใส่เป็นท็อปปิ้งอ่ะมันก็รอดไปมันจะอร่อยทั้งจานเพราะพระเอกมันอร่อยอ่ะเส้นมันอร่อยจริง เส้นนี้แม่งคือที่หนึ่งจริงๆอ่ะทริปเนี้ยสมุทรปราการเนี่ยไป3ร้านกูคิดว่าถ้าสมมติว่าอารมณ์เมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันถ้าเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วเราก๊อปเขาอ่ะถ้าสมมติว่าเอาทั้ง3อย่างเนี่ยมารวมกินกันเนี่ยน้ำซุปรวมกันทั้งหมดนะที่เขาบอกว่ามันอร่อยคือถ้ามึงคิดง่ายๆอร่อยอร่อยอร่อยแม่งโคตรอร่อยไปดูช่องทางรวยของเราอายุน้อยร้อยล้านต้องมาถ่ายกูอ่ะกูบอกเลยไปลุยกันต่อกันแล้วต่อไปครับแต่ว่า ในเก่านะฮะมา
สำหรับผมนะยอมรับว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ายังไม่เคยเข้าไปอยู่ในกรรมวิธีเริ่มต้นไงนี่เรียกว่าต้นน้ำเลยเอากันตั้งแต่นวดแป้งอะแต่เราพยายามไม่ยุ่งอะไรนะเรากลัวไปทำผิดขั้นตอนเขาพอเราเห็นกรรมวิธีต่างๆอะเห็นปุ๊บแล้วกินปั๊บอะมันเหมือนมันเป็นอุปทานในใจอะว่าแบบของที่มันเป็นคราฟต์อะมันจะอร่อยแล้วก็พิเศษกว่าของแบบอุตสาหกรรมอะโรงงานอะไรเงี้ยอันนี้คือความอุปทานนะแต่ในความเป็นจริงที่กินเข้าไปแล้วอะเฮ้ยมันหนึบจริงว่ะเห็นในภาพที่ผมกินปะล่ะที่ผมคีบบะหมี่ยาวๆขึ้นมาโดยที่มันไม่ขาดอะนั่นแหละคือแบบมันเหนียวมันหนึบมากอะแล้วพอการให้เรากินบะหมี่ที่มันเหนียวหนึบอะเฮ้ยมันเป็นอรรถรสที่มันส่งต่อในการกินบะหมี่จานนั้นๆมากเลยนะคือมันอาจจะดูธรรมดานะแต่แบบมันจะมีรายละเอียดเล็กๆที่ทำให้เราแบบไม่รู้ว่าคุณต้องลองว่ะอยากให้คุณมาลองจริงๆอ่ะการกินบะหมี่ที่แบบเส้นสดเส้นทำเองอย่างเงี้ย
เส้นจบและขยับมานิดนึงย่านสำโรงกับหนึ่งร้านลูกชิ้นที่เขาขึ้นชื่อมากๆมาเรามาดูกันลูกชิ้นเขาจะเด็ดขนาดไหนไป
ออกจากร้านบะหมี่เก๋านะครับผมได้เส้นแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป
หาวัตถุดิบเพิ่ม
วัตถุดิบวันนี้เขาบอกว่ามันเป็นลูกชิ้นเว้ย ลูกเป็น
ชิ้นเนี่ยนะ
ใช่
มันไม่ธรรมดาไปเหรอ
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งก็ใช้ชื่อลูกชิ้นสำโรงอ่ะเมื่อกี้ว่าเขาจะเก๋าขนาดไหนอ่ะ
ต้องกล้ามากนะ
เออ
ร้านลูกชิ้นสำโรง
กับซอยนี้ซอยสำโรงนะ
ใช่ใช่นี่เราอยู่กันที่สำโรงเหนือแถวโรงเรียนวัดด่านสำโรงเลย
ที่ร้านลูกชิ้นสำโรง อันนี้คืออยากมาลองจริงๆมันมีหลายลูกชิ้นมานะมีหมูเนื้อปลาแต่ว่าถ้าเป็น OG ที่ร้านเขาจริงๆเนี่ยก็จะเป็น เนื้อกับหมู คือจริงๆประวัติร้านเนี่ยคือแต่ก่อนเขาขายข้าวมันไก่เว้ย
แล้วมันครับ
งงมากตอนแรกงงจากการที่ลูกชิ้นเยอะมากด้วยนะคือปกติเวลาไปกินร้านใช่ป่ะมันก็จะเป็นแค่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นร้านลูกชิ้นปลาคือร้านลูกชิ้นปลา
ใช่ใช่มันต้องแยกกันลูกชิ้นปลา
ซึ่งร้านนี้มีทั้งหมูเนื้อแล้วก็ปลาจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งที่คุณพี่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือว่าลูกชิ้นเขาเนี่ยไม่ใส่บอแรก
ไม่ใช่สารกันบูด
สารกันบูดซื้อไปอยู่ได้แค่3วัน
คือบอกตรงๆเลยมัน จะเก็บได้ไว้ได้ไม่นานเพราะว่าเขามีจุดขายเรื่องความสด
มันเน้นมันไม่มีแป้งอ่ะมันอธิบายไงวะ
แต่ ว่าน้ำซุปอะแล้วก็คือเมื่อกี้ลองตักแบบทั้งน้ำซุปกับลูกชิ้นเข้าไปพร้อมกันรู้สึกว่าเนี่ยแหละที่ทำให้มันต่างคือมันนัวมันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำที่นัวมากๆอะ
กูอธิบายไงว่าถ้ามึงคิดว่าลูกชิ้น มันจะอร่อยได้แค่ไหนอ่ะมันคือสุดกราฟของความเป็นลูกชิ้นแล้วเว้ย
สมมติเรามีมโนไว้ว่าเพดานลูกชิ้นความอร่อยอยู่มันแตะมันเบียดเพดานแล้วซดน้ำซุปที่แบบเนี่ยถึงว่ามันพิเศษเข้าไปใหญ่อะก็คือเนี่ยน้ำซุปเขานี่แหละ
มาเดี๋ยวลองแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวดูผมหมูพี่โอเนื้อ กูจะบอกว่ามัน คือมันสุดกราฟของก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะ คือเอาจริงนะไอตัวหมูที่เขาเอามาทำเนี่ยแม่งก็มึงเคยเห็นงานแบบ masterpiece ป่ะแบบ งานเนียนๆอะเนียนกิ๊บอะชิ้นที่หั่นความสุขของเขาอะไรเงี้ย
มันเนี่ยมันคือความพอดีเนี่ยคือมันเนี่ยคือเราถ้าต้องการในการไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอ่ะนี่คือมีครบทุกต้องการสบายๆอ่ะ feel เวลาไปกินลูกชิ้นน้ำใสอ่ะ มันอยู่ในบนโต๊ะเนี่ย ค้านไม่ลงจริงๆครับกับเรื่องความอร่อยของลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูของพี่เขาอะในแขนงลูกชิ้นน้ำใสนะคือมันนัวมันหนึบมากอะแต่แบบมันต้องกินพร้อมกับน้ำซุปเขาด้วยนะแบบที่เขาให้มามันถูกรวมไว้อยู่แล้วว่ามันคือความพอดีอะน้ำซุปลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูแล้วก็ตัวผักที่เขาปรุงมาให้อะโอ้อร่อยจริงๆคือไม่แปลกเลยที่เขาจะกล้าตั้งชื่อร้านตัวเองว่าลูกชิ้นสำโรงเพราะลูกชิ้นเขาดีจริงๆ
กับโปรเจกต์ของการจะสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยเราได้วัตถุดิบมาที่แบบเจ๋งๆทั้งนั้นนะเส้น work และอันเนี้ยลูกชิ้นแม่งก็โคตร work อีก detail นึงที่ผมชอบมากๆก็คือว่าเขาบอกว่าน้ำซุปที่เขาใช้ต้มตัวลูกชิ้นเนี่ยเขาต้มมาเรื่อยๆให้มันงวดไปเรื่อยๆแสดงว่าอีกหลายสิบปีอ่ะแม่งก็ยังโคตรอร่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นไปอีกเอายอมใจจริงๆใครขโมยน้ำซุปหม้อเข้าไปเนี่ยเขาเสียใจตายห่าเลยนะเอาจริง <laughs> มาขยับจากย่านสำโรงมาอีกหนึ่งที่นะครับที่ชาวสมุทรปราการเขาส่งมาให้ก็คือว่าอีกหนึ่งร้านเนื้อตุ๋นที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เรียกว่าคนแน่นไม่ขาดสายตั้งแต่ร้านเปิดเลยนะครับกับร้านนี้ ถึงร้านสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะไปทำกันกินก๋วยเตี๋ยวแคมปิ้งหม้อรวมกันนะร้านนายหมี จริงๆนายหมีเนี่ยจริงๆมันดังอยู่แล้วเขาร้านเขาดังมากๆอยู่แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ย
ถามกี่คนก็ต้องมีชื่อเนี้ยติดอยู่ใน list ชื่อแรกเลยอ่ะ
อยากรู้จริงๆเหมือนกันว่าแบบดังขนาดว่าแบบสมุทรปราการยกให้เขาเป็นแบบ number one เนี่ยดูซิว่าเนื้อเขาจะเทพขนาดไหน
เป็นสไตล์ร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเลยเนื้อตุ๋นหม้อไฟ character ร้าน
เอาพี่บอสว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ
<laughs> ไปลุยจะขนาดไหนวะ เขาบอกว่าร้านเขามันจะมีนี่เต้าเจี้ยว อันนี้เขาเต้าเจี้ยวเขาบอกว่าให้ใส่เต้าเจี้ยวเนี้ยไปกับตัว ก๋วยเตี๋ยวเลยแต่จริงๆเมื่อกี้กินน้ำซุปไปแล้วรู้สึกว่าแค่น้ำซุปก็อร่อยแล้วอะ แล้วมาอยู่ๆก็ไม่ออกแล้วอะ กลิ่นเหมือนเหล้าเลยอะ กลิ่นมันแบบ เต้าหู้มันแบบหมักๆอะไรเงี้ยเรียกว่าวัดตัวตัวกูวัดก่อนเลยอันนี้ เนื้อตุ๋นอร่อย ลื่นและละลายมากๆส่วนตัวเนื้อเป็นเนื้อพวกสดพวกอะไรมันยังมีความเหนียวให้ได้เคี้ยวอยู่เนี่ยมันมีความเป็นเนื้อความก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม้กระทั่งว่าไอ้ตัวเนื้อไอ้ วากิวที่เขาใส่มาด้วยอย่างเงี้ย
ก็คือมันอร่อยอยู่แล้วแหละไอ้เรื่องความอร่อยเราไม่ต้องห่วงหรอกแต่แบบมันนึกออกไหมมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยวากิวแล้วแบบโดดกว่าเนื้อตุ๋นธรรมดาของเขาอะแต่แบบอันเนี้ยคือจานที่เป็นลวกรวมคือมีทุกอย่างของเขาเลยคือผมน่าจะลองครบทุกอย่างแล้ว
มัน balance กันหมดนะ
เนื้อตุ๋นธรรมดาเนื้อสด เครื่องในหรือก็เป็นพวกเอ็นอะไรพวกเนี้ยคือมันเรียกว่าไปพร้อมกันไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นพระเอกวากิวไม่ใช่พระเอกของที่นี่นะทุกอย่างคือยศให้เทียบเท่าผมกินไปประมาณครึ่งชามแล้วก็เลยอยากจะลองดูว่าอันนี้คือสิ่งที่ร้านเขามีแล้วมันทำให้ต่างจากที่อื่นนะไม่เคยเจอนะเอาเต้าหู้ยี้ใส่ลงไปในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็จะประมาณนึงแล้วกันผมไม่ ใส่เยอะมาก ส่วนตัวนะพอมีรสเต้าหู้ยี้เข้ามาช่วยรวมกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะมันให้ความอาหารจีนว่ะอยู่ดีก็เปรี้ยวจีนขึ้นมาเลยแล้วก็เป็นถ้าส่วนตัวผมก็คือตัดเลี่ยนเปลี่ยนรสชาติแล้วก็กินต่อได้
ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงอ่ะเคยเจอแต่ร้านต้มยำแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยกูรู้สึกว่าแทบจะไม่ต้องปรุงเลย
ไม่แปลกที่พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวลาซาแล้วจะขึ้นหัวเลย ไหนมึงบอกมึงจะพากูมาแคมปิ้ง
นี่ไงแคมป์ หม้อรวม นูเดิลเดอสมุทรปราการ
นอกจากการแต่งตัวของมึงกับกูเนี่ยที่รู้สึกว่าแคมป์มีอะไรตรงหน้ากูที่มันแคมป์มั้ง
มด ไอ้เหี้ยกัดยันล่องตูดไอ้สัตว์มดที่ก็ดุคือจริงๆนี่เดือดแล้วเดือดแล้วจะบอกก่อนว่านี่คือรวมของดีสมุทรปราการนี่
ที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะเปิดร้านโรงหมีเก๋า
เส้นจากร้านพี่เก๋านะนี่
เมื่อกี้เราได้ทำการ
ล้างแล้วมันต้องล้างแป้งออกก่อนนะ
แป้งก่อนนะเฮ้ยมันหนึบมากเลยอ่ะมึงแค่มึงคีบกูก็เห็นถึงความแบบแป้งละลายอ่ะคือถ้าแค่เอาของเขามาลวกก็เรายังทำไม่ได้เนี่ย
อย่าเปิดเลยอย่าเปิดเลยร้านหมีเก๋าพักเย็นแล้วเดี๋ยวใส่ พักถ้วยแล้วเดี๋ยวเอาใส่เย็นเอาไว้
มีเย็นเงี้ยเหรอ
ไม่ให้มันไม่เละให้มันเซ็ตตัว มันโดนความร้อนมานะมันโดนความเย็นมันจะได้เซ็ตตัว
ให้นึกภาพอาเฮียที่ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส่องน้ำอ่ะป๊าบมาป๊าบ
สองน้ำต้องจ่ายเพิ่มไหม
ถ้าคุยดีๆ ก็คุยได้
ผมบอกก่อนเลยนะจริงๆมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือว่าลูกชิ้นสำโรงที่เราไปถ่ายกันมาก่อนมาถึงร้านนี้เราก็แบบไปแวะถ่ายหลายที่แหละลูกชิ้นหาย
อันเนี้ยคือตัวอะไหล่ที่เขาเราสั่งไรเดอร์ตามมาส่งแต่ตัวจริงให้เราซื้อจากร้านเนี่ยหาย
ไม่เป็นไรอันนี้นายสำโรงอันนี้นายสำโรงลูกชิ้นสำโรงที่เป็นน้ำซุปน้ำใสที่เขา ต้ม
เคี่ยวเป็นระยะเวลาหลายๆปีต่อเนื่อง
40 ปี
ถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าต้องมีเป็นหลักปีเพราะว่าเขาขายดีแล้วก็เคี่ยวใหม่เติมใหม่อยู่ทุกวันในหมี
เครื่องจากในหมี
น้ำซุปเขาด้วยไหม
น้ำซุปเขาด้วยน้ำซุปในหมีรวมไป
เฮ็ดโด ขอนี่ลูกชิ้นจากลูกชิ้นสำโรง แล้วนอกจากเราเอาของเขามาใส่รวมกันแล้วมีอะไรที่ใส่ความเป็นเราไหมโรงเก๋าหมีเราเนี่ย
ยากเลยอะ อันนี้เตรียมมาด้วยไอ้เหี้ย ก๋วยเตี๋ยวแห่งสมุทรปราการ ร้านเราเลียวยิ่งกว่าร้านเขาอีก
เนี่ยจากลาซานไปจนถึงวัดด่านสำโรงไอ้เหี้ยนึกว่าเพลงอย่างโอม
มาสัตว์เส้นไปลงดูกับน้ำซุปแล้วนะครับเดี๋ยวกูลองน้ำซุปก่อน
โรงหมีเก๋า กับ บะหมี่ลูกชิ้นรวมเนื้อ
น้ำซุปมันจะมีความเจือจางลงจะไม่ได้แบบข้นคลักเหมือนกับแบบร้านแรกแต่ว่ามันจะมีความหวานเพิ่มขึ้นมา มันจะไม่เหมือนร้านในหมี่เขาจะมีความแบบความนัวๆของเขาใช่ไหมแล้วก็แบบมีความเค็มมีความเผ็ดมีความหวานแต่เนี้ยพอใส่ตัวน้ำซุปของทางร้านลูกชิ้นสำโรงมาแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความหวานขึ้นมาอีก โอ้โหแต่เส้นดีจังเลยอะเส้นพอกับน้ำซุปนี้ดีจังเลย
มันก็วนๆแหละ รสชาติมันก็รวมๆกันไม่ต่างจากเดิมมากแต่สารภาพว่าพระเอกคือเส้นเลยวะไม่เคยกินบะหมี่เนื้อที่เป็นเส้นบะหมี่แบบเนี้ยเส้นราเมงจริงเส้นมันเหมือนแบบให้นึกภาพเส้นราเมงนะครับ นิ่มๆราเมงเส้นเล็กอะนิ่มๆ
แล้วพอโดนกับน้ำซุปเขานะถ้ามันกินน้ำซุปมันมากกว่านี้มันจะดีกว่านี้เหมือนกันนะจริงๆเนาะ
ถ้าเราสามารถทำให้เส้นมันอมน้ำได้อมน้ำซุปได้ คือ texture รสสัมผัสของเส้นมันโคตรดีเลยอะ
1 2 3 เริ่มครับ
บอส
อิ่มแล้วอ่ะ
พี่หยบไปหน่อยสิ
เว้ยพี่ก็เท่ากันให้กูเหยียบอีก กูแดกไก่แล้วกูอิ่มแล้วเนี่ย ร้อนเหรอร้อนร้อน กูสบายแล้วกู พ่อแม่มึงร้องไห้แล้วเอาจริงถ้ามึงแพ้
ผมชนะ
ก็ตบมือให้เลยชนะเลย
ไก่ไปฮะไก่ไปไก่ที่สองนะ
พอละมั้งเน็กยอมไม่ได้
พอบอสเหลือเกี๊ยวอีกแค่2ชิ้นนะครับ2ชิ้นเท่านั้นเราจะปิดเกมทันทีครับ เอาหมูแดงต้องชิ้นบอสจะได้ให้มันจบแบบขาวสะอาด ปิดเกม
อุ้ยแล้วไก่ต้องชิ้นนึง
สวัสดีครับพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงแต่อะไรพ่อมึงนี่หรอวะ
สนิทกันไง
มึงรู้ว่าความจริงเลยอ่ะกูคือพ่อแท้ๆของมึงเอง
เฮ้ย ถึงว่านิสัยเหมือนกันเลย
ดีหรือเปล่าวะ
<laughs> ให้ความรู้สึกมันก็แบบไปเป็นแบบจอมยุทธอะแล้วก็แบบไปเอาดอกไม้มาจากเขาเหลียงซานเอาอันนี้มาจากตรงนี้เอาวัตถุดิบนี้มาจากตรงนี้วัตถุดิบที่ดีๆกันขนาดนี้มารวมเนี่ยโอ้โห ร้านเราต้องดังแน่นอนโย
ดังดีวะมึงคิดดูนะเส้นก็ไปเอาจากแบบเส้นสดลูกชิ้นจากร้านที่กล้าตั้งชื่อตัวเองว่าลูกชิ้นน่ะแล้วก็เรื่องเนื้อนี่หายห่วงเลย คือกูถามเพื่อนนะบอกเลยอย่างต่ำต้องมี3คนคือ list มาว่าแบบยังไงก็ต้องมีร้านนี้ติดอ่ะคือในหมีอ่ะแล้วเราไปเอาเนื้อของเขามาเส้นเนื้อลูกชิ้นรวมกันรวย
จบ EP นี้ได้ออกร้านขายกันแน่นอนกูขายแฟรนไชส์ไว้ก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวโลข้น
แล้วมันมีอะไรเป็นของเราอะ